Suck Seed ห่วยขั้นเทพ เรื่องนี้ได้นักแสดงวัยรุ่นหน้าใหม่ที่จะมาสวมบทเหล่าตัวห่วย เริ่มจากเอิร์ธ ชวัฒน์ พรรัตนประเสริฐรับบทเป็น X มือกลองหน้าโง่บ้าพลัง ซึ่งในเรื่องต้องมีฉากโชว์ power แต่เพราะความเซ่อทำให้เขาต้องเจ็บตัวแถมร้องครวญครางอยู่ตลอด แต่ถึงจะเจ็บแค่ไหนเขาก็ยังลุกขึ้นมาร็อกได้เสมอ พีทพัชระจิราธิวัฒน์หนุ่มน้อยจากตระกูลดังหน้าใสไฮโซ แต่มาเล่นหนังเรื่องนี้ก็ต้องมาโชว์ห่วย ไม่ว่าจะเป็นการยอมอุทิศกายใจนอนข้างโถฉี่ และยังไม่ร้องยีที่ต้องนั่งรถไฟชั้น3แถมยังต้องทนกับอากาศร้อนจนทำให้เขาถึงกับ
ผมมีอะไรให้ดูครับ
แต่ทั้งหมดนี้ก็เพื่อทุ่มเทให้กับบทคุ้งนักร้องนำและหัวหน้าแก๊งตัวห่วยด้วยใจเกินร้อย แนทณัชชานวลแจ่มสาวน้อยน่ารักที่มารับบทเอิญนางเอกที่มีฝีมือกีตาร์ระดับเทพเห็นหน้าตาหวานใสแบบนี้ใครจะคิดว่าเธอมีหัวใจเป็นร็อกภาพที่เราพบเห็นในกองถ่ายเป็นประจำคือภาพเธอหยิบกีตาร์มา lead เมื่อต้องรอเข้าฉาก หรือภาพที่เธอรวบรวมกำลังเพื่อวอร์มพลังเสียง และเวลาที่เธอหันมาเห็นกล้องเธอก็จะส่งรอยยิ้มพร้อมกับรอยร็อกมาให้ทุกคนเสมอ ก้าวจิรายุละอองมณีนักแสดงวัยรุ่นเจ้าบทบาทที่ฮอตที่สุดของยุคนี้โดยแต่ละเรื่องที่ผ่านมาก้าวต้องรับบทดราม่าหนักอึ้งจนทำให้คนดูนั่งตัวเกร็งเมื่อถูกเขาเค้นน้ำตาออกมา แต่ในหนังเรื่องนี้เขาได้รับบทเป็นเป็ดมือเบสขี้อายพระเอกของเรื่องซึ่งคนดูจะได้อึ้งกับการแสดงที่บ้าอย่างคาดไม่ถึงของเขาแน่ๆ ก้าวขอรับประกัน
ข้ามขั้นดราม่าไปแล้ว การเล่นกีตาร์แม่งมันต้องเล่นเก่งครับมันผมบอกเลยว่า ผมเล่นกีตาร์ทุกครั้งผมเล่นด้วยใจครับแล้ววันนี้ก็เป็นอีกวัน
ไร ยิ่งนึกถึงวันเก่า นานแค่ไหน แต่เพลงนี้ของเรา ยังทุ่มอยู่ในใจ ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไร หัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ่มในใจ
ผมอยากจะบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่ ผมตั้งใจทำ ที่สุดในชีวิตแล้วครับสำหรับตัวผมเองแล้วผมก็คิดว่า เรารักหนังเรื่องนี้มากอะยังไงผมเชื่อว่าทุกคนไปดูแล้วจะรักหนังเรื่องนี้เหมือนกับพวกเราและ ผมอยากจะบอกว่าหนังเรื่องนี้ครับทุกคนไปดูแล้ว หนังเรื่องนี้จะทำให้คำว่าห่วยอะมันดูเพราะขึ้นนะครับ
นานแค่ไหน แต่เพลงนี้ของเรา ยังทุ่มอยู่ในใจ เพลงแห่งความรักที่เธอร้องเป็นอย่างไร วันที่เงียบเหงาเธอจะคิดถึงเพลงของใครตั้งแต่จากกันวันนี้
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ gmember ทุกคนด้วยนะครับ เรื่องนี้นะครับ ที่มาที่ไปตั้งแต่เริ่มแรก เคยเป็นหนังสั้นสมัยที่ผมทำตอนเรียนนะครับ แล้วก็ พี่โปรดิวเซอร์พี่เก้งครับได้มาชมแล้วชอบครับ ก็เลยเอามาขยับขยายให้เป็นหนังใหญ่ครับ ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากตัวเองครับ เรื่องนี้ผมเป็นคนชอบเล่นดนตรีมากครับ สมัยเรียนก็เคยมีวงดนตรีเคยเล่นแล้วก็แบบแต่เล่นไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ครับ เล่นแล้วก็ แย่ตกรอบแพ้คนอื่นอะไรเงี้ยครับ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของพวก เด็กๆที่ห่วยๆครับ คิดว่าตัวเอง ทำอะไรแล้วก็ไม่ค่อยได้เรื่องได้ราวเท่าไหร่ แต่ก็มารวมกลุ่มกันเพื่อทำอะไรสักอย่างให้มันสำเร็จสักอย่างหนึ่งในชีวิตอะไรเงี้ยครับ มันก็ผมว่ามัน ใกล้เคียงกับทุกๆคนนะครับที่เคยมีฝันที่อยากจะทำอะไรสักอย่างให้สำเร็จซึ่งในที่นี้ก็เป็นเรื่องดนตรีอะฮะผมเชื่อว่า เด็กผู้ชายส่วนใหญ่ส่วนมากเลยอะต้องเคยมีสักครั้งที่แบบฝันอยากจะเป็นนักร้องฝันอยากจะมีวงของตัวเองแล้วก็อาจจะเคยจับกีตาร์เคยเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่าผม ก็หยิบจับเรื่องนี้มาเล่าเป็นหนังอะฮะ
สวัสดีชาว gmember นะครับผมท็อปณภัทรโชคจินดาชัยครับเป็นนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่อง Suck Seed ห่วยขั้นเทพนี่เองในเรื่องเนี้ยผมก็รับบทเป็นตวงครับผมเหมือนกับว่าเป็นประธานนักเรียน แล้วก็ขี้ยุ่งเรื่องชาวบ้านอะไรเงี้ยครับแล้วก็วันที่ นางเอกย้ายมาใหม่เนี่ยผมก็เป็นรู้เป็นคนแรกแล้วก็เอามาบอกพวกทุกคนเพื่อนๆทุกคนอะไรอย่างนี้นั่นเอง
ครับผมเอ็กซ์ครับ แสดงเป็นมือกลองวง Suck Seed ครับ ก็เป็น ตัวห่วยเรียกว่าห่วยที่สุดก็ว่าได้ครับ ก็แบบเหมือนกับ ทำตามคนอื่น ไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง ใช้แต่กำลังอะไรอย่างเงี้ยครับ
สวัสดีครับชาว gmember ทุกคนนะครับผมครับอันนี้พีทนะครับผม
แนทค่ะ
พวกเราจากเรื่อง Suck Seed
ห่วยขั้นเทพค่ะ
ก็ของพีทเนี่ยรับบทเป็นคุงนะครับผมก็เป็น หัวหน้าวง Suck Seed เป็นมือกีตาร์และนักร้องนำนะครับ
ค่ะแนทนะคะรับบทเป็นเอิญนะคะ ในเรื่องเอิญก็จะมีบทบาทในการเล่นกีตาร์นะคะ แล้วก็ยังเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดวง Suck Seed ขึ้นด้วยค่ะ พอมาเล่นหนังเรื่องนี้นะคะแนทก็รู้เลยว่าแบบ คือแบบเหมือนกับหลงรักในเสียงเพลงมากยิ่งขึ้นอีกอะค่ะ เหมือนนั่นแหละมันคือแบบมันคือชีวิตที่มาชีวิตเราต้องคู่กับเสียงเพลงอะค่ะ
ส่วนของพีทก็การเล่นหนังเรื่องนี้ก็ทำให้แบบ เราได้เห็นถึง การประกวดดนตรี ซึ่งพีทไม่เคยประกวดมาก่อน หรือแบบการ ตั้งวงขึ้นมา ด้วยวิธีแปลกประหลาดแต่ออกมาดีมากฮะคือ หนังเรื่องนี้เห็นแล้วรู้สึกว่ารักดนตรีมากขึ้นครับ
ค่ะสำหรับแนทเลยก็คือการเล่นกีตาร์ของแนทนะคะแต่แนทมองว่าแนทไม่ได้เล่นดีอะค่ะ ก็เล่นห่วยๆอะค่ะ แต่แบบ เสียงเพลงอะมันเล่นห่วยหรือเล่นเก่งไม่เก่งมันไม่เกี่ยวอะค่ะ ขอแค่เรารักในเสียงเพลงและดนตรีนั้นอะคำว่าเก่งไม่เกี่ยวเลยอะค่ะ จริง ๆ มันอยู่ที่ feel ในการเล่นเรารักสักอย่างอะค่ะ มันไม่มีอะไรสำคัญกว่านั้นแล้วอะค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆชาว gmember ครับ บทบาทใน Suck Seed ผมเล่นเป็นเป็ดนะครับ ก็เป็ดนี่ก็เป็นมือเบสครับ ประจำวง Suck Seed ก็เป็นบทที่ใหม่ครับสำหรับผมก็ไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อน มันเป็น บทที่ใหม่มากๆแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเหมือนได้ ปล่อยพลังได้แบบว่าทำอะไรที่แบบว่าเราไม่เคยทำมาก่อนอะไรเงี้ย มันก็เหมือนแบบปลดปล่อยอะฮะก็ ยิ่งเป็นเกี่ยวกับดนตรีด้วยผมก็ผูกพันกับดนตรีอยู่แล้วครับ ถ้าสำหรับหนังเรื่องนี้ผมว่าก็ เราก็แกะเพลงในหนังนะครับแล้วก็พยายามฝึกแบบถ้าเป็นไปได้เราเจอเบสเราก็จับเบสอะไรเงี้ยก็ ฝึกบ้างนิดหน่อยครับเท่าที่ทำได้ฮะครับคำว่าชีวิตมันต้องลองสักซีดหนึ่งครับก็คือผมว่าใครที่ดูหนังเรื่องนี้เราจะรู้ว่าแบบ ชีวิตเราอ่ะ บางคนเคยห่วย วันหนึ่งมันก็ก้าวขึ้นมาได้บางวันหนึ่งมันก็เป็นห่วยขั้นเทพได้ ใครที่กำลังห่วยอยู่อ่ะเราก็รู้ว่าแบบคือถ้าเราได้มาดูหนังเรื่องนี้เราจะรู้ว่า ความห่วยอ่ะมันไม่ได้สิ่งที่น่าอับอายฮะความห่วยมันหนังเรื่องนี้จะทำให้คำว่าห่วยมันดูเพราะขึ้นนะครับฝากภาพยนตร์เรื่อง Suck Seed ด้วยนะครับ ก็อยากจะบอกว่าเป็นภาพยนตร์ที่ ทุกคนนะครับทีมงานนักแสดงทุกคนตั้งใจทำอย่างเต็มที่ครับแล้วก็ คิดว่าท่านผู้ชมน่าจะได้เจอกับอะไรใหม่ๆครับซึ่งไม่เคยเห็นในหนังไทยมาก่อนครับผม
สำหรับชาว gmember นะครับ ก็ผมรู้ว่าพวกคุณเนี่ยเป็นคนที่รักดนตรีอยู่แล้ว แล้วก็หนังเรื่องนี้เนี่ยมีไอดอลเยอะแยะมากมายเลยว่าจะเป็น
พี่ตุลบอดี้สแลม
พี่ต้าพาราดอกนะครับ
พี่ปอนโมเดิร์นด็อกครับ
พี่ปูแบ็คเฮดครับ พี่แดกบิ๊กแอดแล้วก็
พระเจ้าโจครับ
ถูกต้องครับ ยังไงก็ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยครับ Suck Seed ห่วยขั้นเทพ
17 มีนาคมนี้ครับทุกโรงภาพยนตร์ ซักซีดห่วยขั้นเทพ